อาจ้า เพิกพ้อกันอีกแล้วเนาะจ้า กับยายแสงนะจ้า คิดฮอดกะพ่อแม่พี่น้อง เอ เอฟ ซี คือเก่าล่ะจ้า มีเรื่องดีๆมาเว้าสู่พ่อแม่พี่น้อง เอ เอฟ ซี ฟังนะจ้า อยากให้พ่อแม่พี่น้อง เอ เอฟ ซี ได้รู้ได้เห็นนำกันเนาะ พอดีก็มีข่าวสารเล็กๆน้อยๆของจะเว้าฮอดอีหยังรู้บ่พี่น้อง จะเว้าฮอดวงระเบียบวาทศิลป์ของเฮาเนาะพี่น้องเนาะ พ่อเอ๊ะภักดีเฮาซั่นเนาะพี่น้อง โอ้ย ระเบียบวาทศิลป์เฮานี่ก็เป็นหมอลำที่แบบเบอร์ต้นๆก็ว่าได้เด้เนาะพี่น้องเนาะ อันวงระเบียบวาทศิลป์เฮานี่พ่อเอ๊ะภักดีอ่าพลล้ำเฮานี่เพิ่นก็ดินั่นแบบปรับปรุงดูแลเทคไอ้เคียงเสียงทงเวทีฉากเชิกได้สวยงามอลังการอีหลีพี่น้อง หมอลำระเบียบวาทศิลป์เฮานี่ เพราะว่าหมอลำระเบียบวาทศิลป์เฮานี่กับเทียบเท่ากับว่าเป็นมหาลัยเป็นเทียบเทียบเท่ากับเป็นมหาลัยสำหรับศิลปินหมอลำหลายๆคนที่ผลิตออกมาที่ผลิตหมอลำออกมาหลายๆผู้หลายคนอยู่เด้อพี่น้องระเบียบวาทศิลป์นี่บ่แม่นธรรมดาเด้อพี่น้องจั่นเถาะระเบียบวาทศิลป์เฮานี่โอ้ยยังคงความอลังการคงความงดงามคงความสวยงามไว้ได้ดีเยี่ยมนะพี่น้องพ่อเอ๊ะภักดีเฮานี่นะเนาะพี่น้องเอ๊ะพ่อเอ๊ะภักดีพลล้ำพอดีกายได้เห็นเนาะเพิ่นโพสต์เนาะพี่น้องในข่าวอ่าลูกทุ่งมีโพสต์ออกมาได้เห็นจ้ะเนาะพี่น้องเลยได้ไปอ่านได้ไปเห็นอยากเอามาเว้าสู่พ่อแม่พี่น้องเฮาฟังซั่นต่อว่าหมอลำระเบียบวาทศิลป์เฮาไปจั่งใดมาจั่งใดเป็นแบบใดจั่งซี้นะพี่น้องนี่ล่ะเลยพอได้เห็นแล้วก็อยากเอามาเว้าสู่พ่อแม่พี่น้องเฮาฟังคิวฮอตว่าซั่นเพิ่นว่าพี่น้องคิวฮอตสุดๆทะลุไปถึงปีสองห้าหกแปดป๊าดพี่น้องหมอลำระเบียบวาทศิลป์เฮาคิวฮอดพ.ศ. หกสิบแปดพุ่นพี่น้องหกเจ็ดนี่ปีนี้หกเจ็ดอีมาฮอดนี่ก็เต็มเต็มแล้วว่าซั่นไปข้ามไปฮอดปีหกแปดป๊าดบ่ธรรมดาแล้วเด้อพี่น้องบ่ธรรมดาเด้อพี่น้องเอาพี่น้องว่านี่ล่ะแล้วหมอลำระเบียบวาทศิลป์นำโดยสองพี่น้องพ่อเอ๊ะพ่อเปียและปลายปีนี้จะยกทีมพระนางหมอลำโชว์เทศกาล ดนตรี Big Mountain เป้า Music Festival สองพันยี่สิบสาม ประสานเป็นครั้งที่สอง โชว์ครั้งแรกปีที่แล้วกระหึ่มมาก แม่นอีหลีพี่น้อง โอ้ย โชว์ปีที่แล้วนี่กระหึ่มคักกระหึ่มแน่สุดๆได้ละพี่น้องเอ้ย มาปีนี้นะพี่น้อง พี่น้องคิดว่าอย่างไดเอ้า พี่น้องคิดว่าสิคักอลังการกว่าเก่าบ่ แต่หอยคิดว่าอลังการคักกว่าเก่าแท้แน่นอนระเบียบวาทะศิลป์เฮานี่ ด้วยคิวงานที่จองล่วงหน้าเป็นปี หากเจ้าภาพติดต่อกระชั้นชิดจะไม่ได้คิว ล่าสุดพ่อเอ๊ะโพสต์สุดเสียดาย ที่บริษัทระดับโลก ภาษาอังกฤษอ่านบ่ออกเด้อพี่น้อง อ่า อ่า บริษัทระดับโลก ติดต่อขอคิวระเบียบโชว์งานเทศกาลสงกรานต์ปีหกเจ็ด แต่คิวเต็มหมดแล้วว่าซั่นป๊าดพี่น้อง ผมเอ๊ะภักดีพลล้ำ ระเบียบวาทศิลป์ ขอกราบขอบพระคุณ บริษัทที่ยืนยื่นที่ยื่นโอกาสให้กับเรา แต่คิวหก หก พศหกเจ็ด พศหกแปด ไม่ว่าง จริงๆต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับป๊าดพี่น้องนี่ สุดยอดอีหลีเด้ ระเบียบวาทศิลป์เฮานี่ บ่ได้ธรรมดาพี่น้อง บ่ธรรมดาจักหน่อย ซึ่งพ่อเอ๊ะเผยกับข่าวลูกทุ่งว่าทางบริษัทจะจัดงาน สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก เมษายน หกเจ็ด วันไหนก็ได้ แต่เราติดงานเจ้าภาพหมดแล้ว เสียดายมากมาก บริษัทระดับโลกเสียดายโอกาส แต่ก็ดีใจที่ทางบริษัทนึกถึงวงเราเป็นวงแรกครับ โอ้ย เนาะ เสียดายก็เสียดายเนาะ เสียดายแทนพ่อเอะอยู่ แต่ก็ดีใจอยู่ที่ทางบริษัทระดับโลก เพิ่นยังคิดพ้อระเบียบวาทศิลป์ของอ่าพ่อเอะผลล้ำเฮาเนาะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะเพราะความอลังการ ความ ความโดดเด่น ความแบบที่แบบพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นได้เข้าไปชมไปเบิ่งแล้ว มันมีความม่วน มันมีความสนุกสนาน มัน มันมีอะหยังสิ่งที่ดีๆเฮ็ดให้ต้องติดตามต้องการที่สิชมเนาะพี่น้อง ที่นี่โอกาสมันเนาะ เพิ่นกับทางบริษัทระดับโลก เพิ่นก็บ่ได้จองล่วงหน้าไว้เนาะ เพิ่นก็บ่คิดบ่คาดฝันว่า อ่า วงระเบียบวาทศิลป์ของเฮาสิติดคิวยาวขนาดนี้ ก็คิดว่าแต่ บ่ทันได้ติดคิวยาวถึงปีหกแปดขนาดนั้น เพิ่นก็เข้าใจจั่งซี้เนาะพี่น้อง นี่ล่ะ มันก็เลยเสียโอกาสไปเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเฮาทางพ่อเอะเพิ่นก็รับทางเจ้าภาพไว้เรียบร้อยแล้ว มันก็ขืนกันบ่ได้เนาะ มันสิผิดใจกันไปเนาะพี่น้องเนาะ เรียกว่ายุค เอิ้นว่ายุคนี้ยุค ยุคปีทองของคณะหมอลำแต่ละคณะอีหลีเด้พี่น้อง มันเป็นปีทองปีปังสุดๆสำหรับหมอลำ คณะหมอลำอีหลีพี่น้อง หมอลำตอนนี้นะ วัฒนธรรมของหมอลำทุกมื้อนี่ดังก้าวไกลอีหลีพี่น้อง ดังไปทั่วโลกก็ว่าได้ ดังข้ามประเทศอีหลีพี่น้อง บ่ว่าแต่ละแต่ละวงแต่ละคณะนี่เพิ่นก็มีชื่อเสียงกันบ่แม่นธรรมดา ยิ่งระเบียบวาทะศิลป์นี่แฮ่งชื่อเสียงกระฉ่อนอีหลีพี่น้อง พ่อเอะภักดีพลล้ำนี่บ่เพราะว่าระเบียบวาทะศิลป์เฮานี่เนาะเป็นเป็นวงที่เริ่มต้นก็ว่าได้ซั่นเถาะพี่น้อง เริ่มต้นก็ว่าได้ คือว่าเป็นวงที่เป็นมหาลัยชั้นเยี่ยมที่ผลิตศิลปินหมอลำออกมาได้มากมายอีหลี แต่ละคนก็ประสบความออกมาแล้ว มาอยู่ในระเบียบวาทะศิลป์แต่ละคนก็ประสบความสำเร็จได้ได้มากมายกันเยอะแยะโด่งดังกันเยอะแยะอีหลีพี่น้องจากระเบียบวาทะศิลป์นี่บ่แบบเป็นที่น่าชื่นชอบ เป็นที่น่ายินดี เป็นที่น่าชื่นชมเนาะ ปีนี้ก็คือแฮ่งเป็นแฮ่งเป็นแฮ่งแห่งปีทองของวงหมอลำท่านเนาะพี่น้อง ระเบียบวาทะศิลป์นี่เพิ่นก็เนาะไปแสดงอยู่ทางใดนี่ คนล้นหลามแน่นบ่มีหม้องสิสิยืนสินั่งก็ว่าได้แล้วพี่น้อง ถ้าผู้ใดไปช้าแฮ่งบ่มีหม้องสิว่าสินั่งเลยล่ะพี่น้อง หน้าเวทีนี่เต็มอาญะแล้วเนาะพี่น้องบ่ว่าพระเอกนางเอกในคณะระเบียบวาทะศิลป์มีแต่ผู้หล่อๆมีแต่ผู้สวยๆงามๆแดนเซอร์ก็มีแต่ผู้งามๆผู้หล่อผู้สวยๆทั้งนั้นทั้งหล่อทั้งสวย ทุกอย่าง perfect ไปหมดนะเนาะพี่น้องในวงระเบียบวาทะศิลป์เนาะมื้อนี้ก็ยายแสงก็มีเรื่องราวมาเว้าสู่พ่อแม่พี่น้องฟังส่ำนี้ โอกาสหน้าก็มีสิ่งใดดีๆก็สิมาเว้าสู่พ่อแม่พี่น้องฟังใหม่มื้อนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีจ้า